จี๊ดจ๊าดจ๊าดหลังเลิกงานมาเด้อพี่น้องจ้า ตำซั่วขนมจีนนะคะมะละกอนิดนึง กุ้งลวกกุ้งลวกพริกเป็นกำแซ่บปากบานกับยายจ๋าจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นหลังเลิกงานนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเหนื่อยๆนะคะพริกหนึ่งกำเนาะมีเส้นขนมจีนเหลืออยู่มะละกอนิด กุ้งลวกกุ้งลวก มาจ้ะ มากินด้วยกันเนาะแซ่บปากบาน เหนื่อยๆอย่างนี้มันต้องแบบนี้นะคะ อืม ขนมจีนที่เหลือจากวันอาทิตย์นะ มามามา อืม มันต้องจี๊ดแบบนี้ แกงซีมีแหงพี่น้องจ๋า โอ้ยวันนี้ตื่นเต้นนะคะ มี เอฟ ซี อ่า อุ้ย เผ็ด <laughs> อืม ส่งหน้าไลน์ไทม์ YouTube มา ว่ามีคนติดตามล้านแปดพะนะ มันแท้บ่เนาะหูตาลายขอกินข้าวก่อนนะ แล้วจะไปดูอีกทีนะคะ อืม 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 ขนมจีนเราลวกแล้วมาอุ่นนะมันขาดเนาะ ที่เหลือจากวันอาทิตย์นะคะต้องกินกับหอย ทำกากไก่ครั้งแรก พี่น้องเอ้ย เค็ม <laughs> อืม ตอนคั่วลวนเขาเรียกว่าลวนหนังไก่เนาะ เราก็ชิม ชิมแล้วมันก็ไม่เห็นเค็ม ก็เติมอีก ชิมอีกทีก็ไม่เค็มเติมอีก พอมันเกรียมขึ้นมานะคะ อืม แต่กินกับข้าวอร่อยอยู่พอดี แต่ออกเค็ม มันต้องลดความเค็มกว่านี้หน่อย สวัสดีจ้ะ อืม สามีเอาของทอดมาให้อีกนะฮะ ของเด็กๆเนาะ แก้เผ็ด แก้เผ็ด มามามา อุ้ยลูกชาย
ไอ
<laughs> ลูกชายมาแย่ง <laughs> เอาอีก
เอาอีก
อืม ลูกชายมาแย่งหมามา อืม ขอบคุณครับ ยาดาไม่กินเหรอลูก อืม ดูเด็กๆนะคะ ด้านนู้น อืม มาซิมากินไก่ เออแย่งกัดไก่
อร่อยมากเลยอ่ะ
<laughs>
นี่เลย
อืม
อร่อยด้วย
อร่อยมากๆนะคะ กิน กินกากไก่นะคะ ยาดาบอกยังไม่หิวเมื่อกี้นี่กิน อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ
Get you
อู้
get you get you
<laughs> เอาไก่ไปกินกับ
โอ้ อร่อยมากๆ
อร่อยมากๆครับ อืม เดี๋ยวดาวไก่ไก่ไหมลูก กินครัวซอนนะคะไส้ช็อกโกแลต หมดไปอันนึงนางนึ่งเลยนะคะอิ่ม ยายจ๋าเอาคุกกี้มาจากที่ทำงาน โอ้แซ่บ พี่น้องจ๋า น้ำมูกไหลแล้ว เอาใหม่นะคะอืม เค็มแต่ก็อร่อยนะคะออกเค็มหน่อย ลูกสะใภ้ลูกสาวบอกว่าโอ้ยกากไก่แม่เค็มมากเลย <laughs> อืม อืม เหนื่อยๆนะคะต้องเจอแบบนี้เนาะจังสิมีแฮง อืม กุ้งลวกตัวโตๆนะคะ ไก่ทอดเด็กๆ ได้อะไรกินแลงกันเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจ๋าต้องจัดการกับตัวเองก่อนนะคะต้องมาจัดการลูกทีหลัง แต่วันนี้เขากินง่ายกินทอด ไอ้กิบนกเก็ตเนาะ ป๊าป๊าเขาทอดให้แล้วนะคะ ช่วยเมียอยู่เนาะเห็นเมียเหนื่อย อืม พูดถึงเส้น เอามาอุ่น มันขาดเนาะลวกแค่กินดีกว่า มันไม่อร่อยเหมือนลวกใหม่ อืม แซ่บอีหลี อืม ยั่วๆ เปรี้ยวๆเผ็ดๆจี๊ดจี๊ด นัวน้ำปลาร้าเหมือนจะไม่ถึงปลาร้าเท่าไหร่นะวันนี้ เพราะใส่เส้นเยอะเนาะ โอ้ย คักค่ะพี่น้องจ๋าเออ อืม หมดนะคะนี่หมด ผมไม่กินข้าวแล้วเนาะ แย่แล้ววันนี้ไม่กินข้าวนะคะอืม <laughs> โอ้ยเกือบสำลักเส้น <laughs> กินขนมตังอ่าวันนี้ลดหุ่นนะคะไม่กินข้าว <laughs> กินส้มตำขนมจีนตำ <laughs> แทนปะนะ <laughs> โอ้ยถาดนี้มันจะลดได้ไหมเนี่ย <laughs> แล้วมะเขือเทศหลังบ้านเองนะฉ่ำมากเลย อืม แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องจ๋า อืม กับไก่เค็มๆ กรอบๆนะคะ อืม ตอนนี้ ตอนนี้จะไหวไหม ร้อนออกหน้าแล้วนะคะ อืม อืม รอดตายแล้วค่ะวันนี้ <laughs> ชื่นใจนะคะ มีแฮง มีแฮง อืม ชีวิตขาดแซ่บไม่ได้ ขาดเธอขาดใจปลาร้าจ๋า <laughs> โอ้ย มะระขมๆนะคะ หวานเป็นลมขมเป็นยา อืม กินกับส้มตำอร่อยเนาะ ผัดไข่ไม่ได้กินนานแล้วเนี่ย เริ่มเหนียวแล้วนะคะ อืม กุ้งออกจากตู้แข็งลวกสดๆ หวานนะคะ ยายจ๋ากินดิบไม่ได้เนาะ เห็นเพื่อนๆกินก็น่าอร่อยนะคะ ยายจ๋ากินกุ้งต้องกินกุ้งสะดุ้ง เพราะกุ้งดิบเนี่ย กินแล้วผื่นเต็มตัวนะคะ แต่ลวกแล้วไม่เป็นไร แซ่บอีหลีพี่น้องจ๋า รู้สึกแสบท้องแล้วนะคะ อืม หมดอีหลีนะ อืม สามีสั่งขี้มูกแข่งอยู่ข้างใน อืม ไม่รู้กินอะไร <laughs> ยังกินเผ็ดกับเมียป่ะเนี่ย อืม สวัสดีนะลูก
De naam.
อืม กินน้ำ แก้วหมาม่าดูแบบแก้วใหม่เผ็ดอ่ะ
Maar ik van jou.
อืม
Is dat pikant?
นี่นุกนี่เอ๊ะจ้ะมาม่ายังไม่ได้ดื่ม ดื่มก่อน เวลานอนเล่นอยู่นะคะ
Je hebt al kip gegeten.
กินไม่ได้แล้วเผ็ดแล้ว อืม โอเคนะคะมันยาวแล้วเนาะ เหลืออีกนิดเดียว ซ้ำต่อหลังไมค์นะคะ แค่นี้ก็มีแหงแล้วนะคะ อยู่เมืองนอกเนาะ ไม่ว่างานจะหนักแค่ไหนนะคะ เหนื่อยล้าแค่ไหน ถ้าเจอของแซ่บอย่างนี้ มันสดชื่น <laughs> อืม โอ้ย เมื่อกลางวันก็กินมันนิดนึงผักเนาะ ผัดเนย กับไก่อบ ว้าย มาถึงบ้านมันต้องเจอแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราก็มีอาหารกินฟรีเนาะ ยายจ๋าก็ไม่ห่อข้าวไปกินเนาะ เพราะตอนเช้าก็ไข่ต้มแล้วนะคะ ตอนแรกนี่ต้องจัดเต็มที่ สั่งซีจังซีเมแหงเฮ็ดงานต่อมื้ออื่นนะคะ พรุ่งนี้ยายจ๋าอยู่บ้าน อืม สองวันนะคะ วันศุกร์เสาร์ถึงจะกลับไปทำงานเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ตามยายจ๋านะ ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ช่วงนี้ยายจ๋าทำงานแล้ว ถ้าตอบคอมเมนต์ช้า ยังไงก็ขออภัยด้วยเนาะ รอรอกันหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ กินต่อกินต่อ <chuckles>